เต็มเครื่องเต็มคำหวานฉ่ำและยำใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมา2แล้วก็จางไป1นะครับบวกลบกันแล้วครับก็ยังได้บวกกันอยู่เหมือนเดิมครับหน้าช่องยังมาขนาดนี้ครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 20K ที่วางไว้2ตัวและก็รวมถึงชุดการ3อีก1ชุดครับต้องบอกว่ามาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับตัวเน้นในครอบครัวของเรานะครับก็แตกกันมา6วันติดๆแล้วนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาดีครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดใจแล้วก็ฝากกดการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกครับระหว่างด้านฟูแล่มครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านไบรตันครับฟูแล่มครับผลงาน5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่2เกมครับแล้วก็แพ้ไป2เสมอไป1ครับด้านล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอสเปอร์มา1-1เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างด้านไบรตันครับผลงาน5เกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมแพ้ไป2เสมอไป1เช่นเดียวกันครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอกับเซาแธมป์ตันมา1-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างไบรตันได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไบรตันครับถ้ามองจากฟอร์มเลยครับผมมองว่าไบรตันครับวันนี้ดูดีกว่าทางด้านฟูแล่มนะครับและวันนี้ครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมานะครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับครบเครื่องอย่างแน่นอนและก็แพงวันนี้ครับเปิดมาทางด้านฟูแล่มครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันแรงเกินไปนะครับเพราะว่าบอลคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอสูงครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าไบรตันครับเต็มที่ก็อาจจะจบเสมอดีไม่ดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกมาเก็บ3แต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ไบรตันได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านบอร์นมัธครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านสเปอร์ครับบอร์นมัธครับผลงาน5เกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับนัดล่าสุดครับก็บุกทางด้านวูฟแฮมป์ตันมาถึง4-2เลยส่วนด้านสเปอร์ครับผลงาน5เกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะได้แค่1เกมครับแพ้ไป2เสมอไป2ครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกันด้านฟูแล่มมัน1-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่สเปอร์ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head แล้วครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมา4เกมล่าสุดครับเป็นฝ่ายที่สเปอร์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง3เกมเลยนะครับแล้วก็เสมอ1เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2023 ครับก็เป็นฝ่ายนั้นสเปอร์ครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึง3-1เลยแล้ววันนี้ครับสเปอร์ครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีครับแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าสเปอร์ครับวันนี้นะครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนเลยนะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอย่างบอร์นมัธครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับแล้ววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแต่ว่าคู่นี้ครับอย่างที่ผมบอกครับว่าบอลเนี่ยแพ้ทางกันครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดแพงนั่นบอลมัดครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับผมมองว่าบอลแพ้ทางยังไงก็คือบอลแพ้ทางครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าสเปอร์ครับไม่1แต้มก็3แต้มครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ สเปอร์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่กรันโซซิลาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านลาซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนาโปลีครับลาซิโอครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับแพ้ไป1เสมอไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยด้านล่าสุดครับก็บุกแพ้ปาม่ามาถึง3-1เลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างนาโปลีครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมแพ้ไป1เสมอไป1เช่นเดียวกันครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปชนะด้านโตริโนมา1-0เลยคุณครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head ครับ3เกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นฝ่ายลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง2เกมครับแล้วก็เสมอ1เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็จบเสมอกันไป0-0เลยแล้ววันนี้ครับที่สำคัญเลยว่าลาซิโอเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าและที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากครับก็5เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างนั่นนาโปลีครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับและกระแพงวันนี้ครับเปิดแพงหน้าลาซิโอครับเป็นต่อแค่ปอปาก็ไหลลงมาเสมอตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าลาซิโอวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านไบรตันสเปอร์แล้วก็ลาซิโอครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากหน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลท์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลท์ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลแห่งความสุขสวัสดีครับ